คุณผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเกมฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างทีมเพื่อนตำรวจกับทีม Muangthong United ของเรานะฮะ ช่วงครึ่งแรกนะครับกัปตันโอ๊ตโอ๊ตณัฐพร พาริศเนี่ยก็ลงเล่นด้วย อาการที่วิตกกังวลเลยล่ะครับเพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนั้นพี่โอ๊ตมีอาการ เจ็บหัวใจกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำให้ช่วงครึ่งหลังต้องเปลี่ยนตัวเอา พี่เบิ้มนนทพันธ์เจสาวงศ์ลงไปเล่นแทนครับซึ่งอาการบาดเจ็บของพี่โอ๊ตนั้นก็ยังคงเป็นอาการเดิมๆนะฮะซึ่งไม่ได้ร้ายแรงมากแต่เจ้าตัวนั้นเขาเครียดนะฮะแล้วก็ลงเล่นถี่มากในช่วงนี้ทำให้เกิดอาการหัวใจเต้นเร็วผิดปกติอีกครั้งหนึ่งครับ พักครึ่งอ่ะตั้งแต่ต้นเกมแล้วเห็นโอ๊ตเจ็บหน้าอกอ่ะแล้วพักครึ่งก็เล่นต่อไม่ไหวอ่ะอาการเดิมใช่ไหมโอ๊ต
ก็ก็ผมก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
เรา พุทธเสามาตลอด
อืมอ๋อมันเล่นถี่
พุทธเสาพุทธเสา เล่นถี่ด้วยคนอื่นคือร่างกายคนอื่นมันมันก็รับได้แต่มันร่างกายของผมผมว่ามันผมว่ามันโหลดเกินไป
อืมดูสีหน้าเครียดๆด้วยนะครั้งเนี้ย
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไงกับชีวิตก็ก็
อืม
ก็ต้องไป คุยกับหมอครับว่าจะเอาไง
เออแต่เคยสัมภาษณ์คุณหมอมาคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรมากนะเออ
ก็คือมันต้องทำอีกรอบอะก็อย่างที่เคยทำไปแล้ว
เออ อืม
ที่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าทำอะไรแต่ก็ก็ต้องไปทำต้องไป
อ่า
ไป ไปทำให้หมอดูแล้วทำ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 ตรงหัวใจอีกรอบก็ยังไม่รู้เลย
อ่า อ่า อ่าก็สัปดาห์หน้านะครับแล้วก็กว่าจะเจอขอนแก่นอีกทีก็นู่นละวันเสาร์นะมีเวลาพักเจ็ดวัน
ก็มีเวลาพักครับแต่ก็ไม่รู้ว่าหมอ
เออ อืม
หมอจะต้องต้องต้องว่าไงก็ ถ้าเราวันไม่พรุ่งนี้ปะลืนก็นัดหมอเข้าไปหมอส่วนตัวเข้าไปไปคุย
เออ หวังว่าจะไม่เป็นไรมากไปกว่านี้นะ
ก็หวัง
เออ
หวังลึกๆเหมือนกัน
ในส่วนของคริสเตียนควาคูนะครับที่ถูกพี่เบียร์ธนภัทรณท่าเรือเตะเข้าไปที่ข้อเท้าแวบแรกนะฮะภายในสนามทุกคนก็ค่อนข้างเครียดเลยละครับนึกว่าแต่จะมีอาการหักหรืออาการที่รุนแรงมากกว่านี้นะฮะแต่หลังจากที่ส่งตัวคริสเตียนเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพเช็คอาการอย่าง ละเอียดแล้วละครับ อาการของคริสเตียนนั้นก็สบายใจได้เลยละครับเป็นแค่เรื่องเอ็นร้อยหวายเคลื่อนหรือตึงนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะพักรักษาการบาดเจ็บสักประมาณหนึ่งแมตช์หรือสองแมตช์เท่านั้นเองแหละครับคุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนคลับของคริสเตียนก็หายห่วงได้เลยละครับรับรองว่าเขากลับมาทันบิ๊กแมตช์ก่อนที่เราจะเจอทีมชลบุรี เอฟ ซี อย่างแน่นอนครับ